สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จ สุปูสุก้นครับผม เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆสวยๆกะบ่เช้าบ่สวยกับเก้าโมงครับ ออกมาอัปเดตคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันครับ หลังจากนี้ครับพี่น้องมินิ สองคันกลับมาจอดที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ทั้งคันใหม่คันเก่าครับผม มือนี้กับมือสันวันดีนะพี่น้องเนาะเลขหยังกับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับ ไปทักทาย ทางบ้านใหญ่มีผู้ใดอยู่แน่มื้อนี้ อรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ โอ้ยเปียกพอดี
เอาเลยค่ะบ่ทันได้แล้วดอกเพราะว่าหนูปัดเกิน
จี อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ได้หยังกินตอนเช้า
ว่าได้จะหวง
โอเค
อันนี้สิปลูกผัก
โอ้เตรียมไว้ตะปลูกใช่ไหม
ค่ะ
หอม
หอมแบ่ง
อืมถ้าบ่แบ่งดิ
ก็แบ่งกับหอมแดง
หอมแดง แต่หอมบ่แบ่งคือหอมแดง อันนี้คือหอมแบ่งนะพี่น้องเนาะ
อาจารย์ระวังมือนะคะ
ครับ ทำความสะอาดพื้น คนหน่อยบ่ทันได้ตื่นเตะ
เอา เราไปใส่เสน่ห์กำลังโศกันกับงานอยู่นี่
เด้
พี่พ่อ
บ่คนหน่อยไหม
โอ้ย
ลำเพี้ยน
ตายมาไปอยู่ตัว
ลำเพี้ยนลำเพี้ยน ไปอัปเดตหน้างาน ก่อสร้าง กันต่อ สำหรับหน้างานนี้นะพี่น้องเนาะเมื่อวานก็ได้ให้ข้อมูลไปแล้วได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันไปแล้วครับ อาจารย์อำนวยก็อธิบายฟังแล้วพี่เล็กก็ได้มาเฮ็ดต่อนะครับทีมงาน ผู้รับเหมาเกื้อกูลหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจะมา ปฏิบัติงานต่อครับอืม ครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรถ้าเพิ่นเขาเรียงอัปเดตอิหยังจังไดผมสิก็สิถ่ายพี่น้องได้รับชมกันครับผม ไปไปหน้างานก่อสร้างกันเลย ห้องซ้อมดนตรีกับห้อง พักแดนเซอร์ครับ อ่าพี่น้อง นี่พี่น้องบางท่าน น้อง เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์มาว่าผมถ่ายตอนแต่ใส่หลังคาอยู่ตรงนี้นี่ ทีมสร้างกำลังใส่หลังคาเลย กำลังมุงหลังคา อันนี้ห้องซ้อมดนตรีครับ สไตล์นอร์ดิกครับ เหมือนที่พี่น้อง คอมเมนต์มาว่าคือก็ทั้งร้านกาแฟนะครับแต่ก็คือถอดแบบนะครับคล้ายๆกัน ให้เบิ่งเบื้องต้นพี่น้อง เถื่อถ่ายหลายก็บ่ได้มันผิดกฎ YouTube การทำงานเบิ่งที่สูง อืม แล้วก็จะมีหม้องอยู่หม้องเซาตัวบัดนี้มีร่มอยู่ เย็นดีดีพี่น้อง เย็นลมลวง เปิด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  เย็นสบาย ช่างก็กำลังทำงาน สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นแต่แล้ววะปะเนี่ย แต่แล้ววะ ครับ คาดว่า
มันบิดเย็นหน่อยเดียว
บ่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 หมดกันได้หน่อยเนาะอืมอ่าโอเคอาจจะเป็นเหลืองานเก็บเนาะ ขอบคางพวกยังต่างๆ โอเคสู้ๆครับ ไปเพิ่งข้าง ห้องพักแดนเซอร์ครับผมทีมสร้างก็ กำลังทำงาน กำลังผูกเหล็กก็สิได้ เทขั้นต่อไปที่คิดว่าผมคิดว่าที่พี่น้อง ถือผิดกะ จัง <laughs> พี่น้องจังคอมเมนต์เอา อันนี้อันนี้คำคำ คำอธิบายคำบอกผมมาซื้อเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับ งานคืบหน้าทุกมื้อพี่น้อง มาตรฐานทีมงานผู้รับเหมาเกื้อกูล นำทีมโดยพี่เล็กครับเจเล็กของเรา เกื้อกูลหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ ว่าว่าสู้พี่สู้น้องฟังเนี่ยมื้อนี้เฮ็ดหยังเนี่ย นะเพิ่นถาม
โอ้มื้อนี้มันเหล็กครับ
มัดเหล็กเตรียมทา
อ่า มือนกับมัดเขาแบบ
อืม
มือกระเท
อ๋อประมาณนี้เนาะเตรียมก็คือเตรียมงานเทเนาะ
เทครับเทข้าง
เทคานอืม
เจ้าน้อยก็ได้ขึ้นนอนแล้วล่ะ
อ๋อ เอากระเทคานแล้วมีผู้มีผู้ขึ้นคานมาครับเนี่ย
ขึ้นข้างแล้วเลย
โอ้ยก็เล่นมุกไปชื่อนี่ละ ว่าก็ว่ารับมุกให้ผมเนี่ย โอ้ยเทคานเราก็ขึ้นไปทั้งขั้นแล้วเนาะ
โอ้เรียนมุกว่าท่านผม ต้องพาต่อนั่นตรงนี้ท่านมุกครับ
เทคานแล้วก็ขึ้นขั้นตัวนี้ เล่นมุกเทคานท่านว่าท่าน ขึ้นขั้น นี่ครับพี่น้อง อัปเดตสู่พี่สู่น้องได้รับชมกันครับ รับงานก่อสร้าง คืบหน้าทุกมือพี่น้องมีงานคืบหน้าทุกมือบ่มี หยุด แต่นี้มีหยุดเนี่ยช่วงว่าหันเพิ่นไปเกี่ยวข้าวก็ แต่พอเสร็จแล้วก็ ดำเนินงานต่อ ตกตกลงแล้วบ่มีผู้ขึ้นขั้นบ่ครับ บ่มีเนาะ
นี่แหละก็สิเขานั่นล่ะ
เอาเว้าหยอกพี่น้องเว้าหยอกกัน เป็นภาพไปบน ต้นทุเรียนหมานทองยังอยู่หรือเปล่า นี่พูดน้ำให้บ่เนาะ จากผมหดล่าสุดหลายมือแล้ว อืม นี่ครับ ประมาณนี้ กำลังตั้งต้น ใบกระร่วงเนี่ยเพราะว่าอากาศมันร้อนครับเอาห่อเอาหลังคาออกแล้วเอาที่มุ้งออกแล้วมันก็สิ มีร่วงแน่ใบก็สิสีซีดแน่เพราะมันรับแดดเต็มที่เนาะ มีใบเหลืองมีถังอยู่นี่มีคนหดให้อยู่ เอาจักหน่อยบ่นี่ตอนเช้านี่ เอา ไป หดจักหน่อยซั่น โอ้ยน้ำก็ตักยากน้ำมันลดแล้ว แดดว่าท่านได้จัดตัว มันได้อยู่ ตรงนั้นมีคนมาพ่วนดิน นั่น เอา ดูแลกันไป ประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่ะ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้รับชมกันภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับพี่น้องครับมีอันใดอัปเดตผมก็จะได้อัปเดตสู้พี่สู้น้อง ได้รับชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไปแต่เพียงแค่นี้ครับพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ